ปูนนอนชริ้งเกร้าท์คืออะไรเหมาะกับงานแบบไหน และใช้งานยังไง ไปดูกันครับ
ปูนนอนชริ้งเกร้าท์คือซีเมนต์ผสมเสร็จสำหรับใช้งานฐานราก ใช้งานซ่อมโครงสร้าง หรืองานที่รับน้ำหนักเยอะ ทนต่อแรงสั่นสะเทือน เช่น บริเวณคอสะพานที่มีรถวิ่งผ่านเยอะๆ ไม่เกิดการหดตัวทำให้ไม่เกิดการทรุดหรือรอยแคกสามารถรับแรงอัดได้สูงสุด แปดร้อย เค เอส ซี เค เอส ซี คือค่ารับกำลังอัด แปดร้อย เค เอส ซี เท่ากับพื้นที่บริเวณที่เทปูนนอนชิง จะสามารถรับน้ำหนักได้ แปดร้อย กิโลกรัมต่อ หนึ่ง ตารางเซนติเมตร
นอกจากนี้นะครับ เราสามารถใช้ปริมาณน้อยๆ กับพื้นที่น้อยๆ เช่น พื้นที่รอยต่อหรือรอยจอยนะครับ วันนี้ผมจะมาเทฐานเสาลานจอดรถให้ดูนะครับ ไปชมกันครับ มาดูอุปกรณ์ที่ใช้งานวันนี้นะครับ จะมีถังใส่ปูน ถังน้ำ เศษผ้า ถุงมือ เกียงใบโพ ถ้วยตวงน้ำ ไม้กวาดดอกหญ้า แล้วก็มีสว่านและกระดอกปั่นปูนนะครับ ก่อนเริ่มงานนะครับ ก็ทำความสะอาดพื้นที่โดยปกตินะครับ ก็ปัดฝุ่นออกนะครับ ให้มันสะอาด เอาไม้แบบมาวางกั้นตรงฐานเสาไว้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะเอาน้ำมาพรมให้พื้นที่อิ่มน้ำนะครับ และระวังเรื่องการเกิดน้ำขังด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นวิธีการผสมปูนนะครับ
เทปูนลงถังผสมที่สะอาดแล้วจึงใส่น้ำตาม ปูนนอนชริ้งเกร้าท์หนึ่งถุง ยี่สิบห้า กิโล จะใช้น้ำ สามจุดเจ็ดห้า ลิตร หรือประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วปั่นให้เนื้อเกร้ามีสีสม่ำเสมอและเป็นเนื้อเดียวกันครับ
ต่อไปเป็นวิธีการเทปูนนะครับ เทปูนให้สม่ำเสมอเพื่อป้องกันฟองอากาศในเนื้อปูนนะครับ
การใช้เกียงจิ้มลงไปในเนื้อปูนแบบนี้นะครับ จะช่วยไล่อากาศในเนื้อได้ดีนะครับ
เราได้เทปูนนอนชริ้งเกร้าท์เรียบร้อยนะครับ
ปูนนอนชริ้งเกร้าจะใช้เวลาเซตตัวประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง จึงจะแกะไม้แบบออกได้ แล้วจะแห้งสนิทรับแรงอัดได้ สามร้อยห้าสิบ เค เอส ซี เมื่อผ่านไป หนึ่ง วันครับ ซึ่งเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ เค เอส ซี นี้สามารถรับน้ำหนักของรถยนต์ที่วิ่งผ่านได้นะครับ แต่ถ้าจะรับน้ำหนักได้เต็มที่ แปดร้อย เค เอส ซี จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปด วันครับ เพราะฉะนั้นควรบ่มปูนให้ครบ ยี่สิบแปด วัน เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ